ปกตินี่ผู้ชายเขานี่เขาต้องมีวิชาป้องกันตัว
แม่นครับ
จากการนู่นนี่นั่นเนาะ ที่นี่เคยตีมวยไทยปะ
กัด คือจะสุกน้ำมูซื่อๆครับ
เซิร์ฟน้ำมู โอ้ยว่าน่าถามเลยใช้การมวยเป็นบ่
กาดบ่ครับกาดกับจังซี่ครับ
จังสี่เห็นบ่
แม่นครับต้องจังซี่ครับ
ผู้ชายจังสี่เล่นบ่
แม่นครับต้องจังซี่ครับ
แบบนี้เขาไม่ย่านมันต้องการสิ
ต้องจังซี่
เห็นไหม บัดนี้ตีเนี่ยโซ่เนี่ยโซ่เนี่ยเดี๋ยว โซ่เนี่ยปกติโอ้แบบนี้บ่ได้แบบมันต้องโซ่แบบนี้อยู่ นี่ นี่ นี่มวยแบบไม่ลูกเตะแบบเตะเอาเตะเนี่ย
เตะต้องจังซี่แล้วก็ ขาก็ต้องแบบแข็ง
เสียว่าบ่ได้ลูกบ่ได้มันต้องเสียบ่ได้ต้องสิ ต้องสิ
โอ้เศร้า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 สิมาสอนหลานเป็นกระเทยอย่างเศร้าหนี เศร้าเลยนี่ คลิปใหม่ให้มันจุดจัดจุดจัดครับ
แอนนี่ยูริมาคนละเพลงถูกไหม
วงใหญ่ยาวๆครับผมยันดนตรีครับอยู่น้ำกันครับผม
ตอนนี้ได้สี่เหลือสอง
สองเพลงเร็วสองเพลงเร็ว
อันนี้เป็นผู้ชายคืออะไร
ละครชีวิตแม็กคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกลีโอว่าหลอกกับบอลตายน้ำอูนเสียงพี่ทองเอิญนองขึ้น ชินจัง
ละครชีวิต
นั่นแหละเหลือยูริกับ
ก็ยังไงมีแต่บอกพี่กัน
แต่งงานกัน
แต่งงานกันด้วยอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าเข้ากัน
แต่นี้ยังไม่เรียงบีดนะคะ
ไม่มันคนละแนว
คนละแนว
มันหลุดไปเลยใช่ไหม
มันคนละเฟรมเลยไหม
เราเหลืออีกกี่เพลงในบล็อกนี้
อีกสองค่ะ
เป็นไงครับผม
ก็เอา
ไหว
ถ่ายได้อยู่ถ้าจะบล็อกนี้
ขายไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลย
อันนี้ไม่ใช่นะว่าใครดังไม่ดังเอาเปลี่ยนภาพใหม่หมดเลยแต่ในเราเป็นเราขายความเป็นภาพรวมเนี่ยก็เลยอยากลองปรับใหม่ดูเพราะเราทำอย่างนี้มานานแล้วอันเด่นไม่เด่น
เดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวยูริยกไว้นะพูดละอีกเพลงหนึ่ง
แอนนี่ยังไม่ได้ร้อง
ไอ้นี่เพลงอะไร ฮะ
ฮักลาที่ผาแต้ม โดดไหม
มันไม่โดดแต่ว่ามันโดดมาลูกเขาเปลี่ยนเอาเพลงอื่นเขามาอีกวะ
หรือว่าหนูจะเอา
หรือจะใจเพลง
สองเอาเพลงหักก่อน
ได้ค่ะ
หักคนสั่นหมอลำ
เพลงฮักเลยใช่ไหมคะ
ตามที่นี่เป็นชิ้นใหม่เลย
ฮัก
ชอบมากเพราะกำลัง
เหลือ
ยังหมด
เหลือยูริคอเพลงนั้นไหมครับ
เพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ
แต่งงานกันเด้อ
สรุปเป็นไม่ได้หรอ
เพราะว่า
แอนนี่ริว
ที่นี่คือต้องฉีกกันเลย
สกิปไม่พี่น้องอย่าลืมนะครับแต่กำลังใจทีมงาน
ตอนนี้นะคะ เปิดวงปุ๊บ เปิดวงละครชีวิต
เนี่ย
แน็กคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกลีโอก็รอกับบอสตายน้ำคูณเสียงพินทองเอิญนองขึ้นชินจังฮักแอนนี่แต่งงาน แต่งงานกันเด้อ
เบิ่งผู้ชายมีแจ้ง
ยูริ แล้วก็เข้า แล้วก็เข้าสคริปต์2 ชั่วโมง ถูกต้องไหมคะ
ก็คือเขามา โชว์ตัวนั้นแหละประเทศนี้
สุหัวน้อยแล้วก็บางละจันแดงกับเขียวเจ็บจุงเบยจิจ๊ะ
โอเคโอเคครับ
ที่เนี่ยเพลงซาเพลงแรกนี่
จะเป็นยังไง
ถ้าสิเป็นละครชีวิตนี่
ไปสอน
มันสิขึ้นเป็นคนละ แบบ
เสื้อซ้อมยองเท่งครับ
ตัวนั้นก่อน
สวดไปจวด ลำพวงจวดจ้าจวดจ้าสายมันขาด
เสียงจวดสายขาด
จะได้เดินแบบด้วยนะ
เราค่อยมาตามละครชีวิต
ตามด้วยนะคะในกลุ่มปิดพวกเราก็จะมีกลุ่มปิดนะครับ3 วันนะครับจังไหนกับฝากเด้อขับยาทีมยาป่ากัน
เพลงเรื่องต่อมา
โฮสต์แห่งแรกของภาคอีสานเนี่ย ถึงไหนละอีแล
ไปได้เยอะแล้วค่ะ 80% แล้วค่ะคุณนาย
1 เมษายนนี้ แขกบ้านแขกเมืองที่จะมาเยือนหนุ่มหล่อ หน้าตาดีที่ฟินคลับ มึงมั่นใจเหรออีแลว่า หนุ่มหล่อเขาจะพร้อมทำงาน
มั่นใจสิคะ ฟินคลับเราน่ะพร้อมทำงานอยู่แล้วค่ะ หล่อก็หล่อโอ้ยดีทั้งนั้นเลย
มึงท้าได้ใครนะกูร้อนเอีย1 เมษายนนี้ฟินคลับ อย่าลืมหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีความสามารถมาสมัครที่นี่เลย ใครอยากทำงานบาร์โฮสที่ดังที่สุดในเวลานี้ดังตั้งแต่ยังไม่เปิดมาเลย ติดต่อมาตามไลน์นี่เลยจ้ะ
คุณหญิงคะ หนวดเป็นอะไร
หนวดแม่มึงสิผมกุยสัตว์
ไม่ต้องใส่เพลง
พามาพิกัดแล้ว แล้วก็รวมแม่เหล็กแสกไปแอบดุด รอแคต้องลองแล
แล้วเราต่อ
ต้องลองแดะต้องลองแลตัวแม่ชิกแลอยู่ที่ บ้านนนทันผ่านเจี๊ยบ เกณฑ์นนทันเพียบ ปักหมุดมาเลย
เอาลองต่อเรา
ซุมเกนักวอลเล่ชอบพาไปรั่วแม่เล็กแสก
เออ
รั่วแม่เหล็กแสก
ป้องกันด้วยนะไปไม่ไปเปล่า
รั่วแม่เหล็กแสก
อยู่ในหัวเศร้าทำถึงได้ข่าว
รั่วแม่เหล็กแสก
ไม่อ่อมแน่นอนมองให้เล็กได้เปล่า
รั่วแม่เหล็กแสกคืนนี้ไปไหนกันกันด้วยกัน
ดีแต่ลูกหล่ะโอ้ยแม่รักมากลูก รอบนี้แม่จะรับบทเป็นพระเอกใหญ่ ในละครเป็นพระเอกเลยเนาะ
ได้เลยแม่
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งนะครับ ไม่ต้องอายนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องอายนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ครับผมโอเค
มันไม่ได้มาจากผมนะครับหมอ
นะครับ ไม่ต้องอายครับไม่ต้องเก่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวหมอไปล้างก้นก่อน